ชิน เออ
ขอคิว
โอ้ย
เหยียบที่พ่อมึงตาย
แน่นอน
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาเอากรอบมาจากไหนกันวะทำไมกูไม่เห็นมีกรอบเลยวะ
เอ้ยโยเนีย ทำไมเราเลือกภาพพื้นหลังไม่ได้วะโคตรเซ็ง
น่าดิ สัตว์
เวนอม
กูโดนแย่งเลนกลางโอ้โหไอ้เหี้ยกูโซโล่เลน
ให้ไปแป๊บเดี๋ยวกูโซโล่ให้
ไอ้เหี้ยกูผ่าไม่เป็นเพื่อน แอนโทแมนโน
<laughs>
เล่นยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ชายนั้นข้างบน เราเคยเจอมาแล้ว
จริงเหรอ
ไงชายในไง
เออไว้เราเล่นรอบแล้วเลยไว้เหี้ย
ตายที่แล้วอะแล้วมันเล่นตัวอะไรเนี่ยสตาร์ลอร์ดเหมือนเดิม
คุณสตาร์
สุภาพบุรุษมหากัน ไม่ใช่กัน
เฮ้ย
ทำไมครับ
ของกูมันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวไม่ได้อ่าน
อ้าว
โอ้ยรู้ชิบหาย
ไอ้เดดพูล
ฝ่ายตรงข้ามในภูฟาร์มว่ะเหี้ยกูเจอเวนอมไอ้เหี้ย
กูอะไรวะ
ไอ้เหี้ยฝ่ายตรงข้าม fighter เยอะสัตว์อ่ะ4 ตัว
มึงเจอกูแน่ไอ้สัสเดดพูล ผู้ไม่มีวันตาย มาเวน
โอเครอบนี้กูว่ารอบนี้เราไม่เฉิดฉายแล้วอ่ะเพื่อนเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยชื่อเดดพูลดู
ดีว้าย
ไอ้ยี่นี่คนแน่นอน
เฮ้ยกูยิงเลเซอร์ได้ว่ะพี่เห็นปะ
เฮ้ย นี่ไอ้สัส
ชั่ว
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 ไอ้เหี้ยกูเหมือนแล้วคอมเมนเดอร์เลยพี่เฮนชิน
ชั่ว ชั่วกูอันเฟนอกไอ้สัส
กู ปิ้ว
อันเฟนอก
มึงดูชอบฟอฟันปะ
อันเฟนอก
หนังหมาว่ะ หดลากแล้วทำอะไรได้อ่ะ จิว
เฮ้ย
จิวจิวจิว
นี่มึงแปลงร่างเหรอ
จิวจิวเอ้ยเอ้ยกลับร่างเดิม
ชิบแค่
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มึงแปลงร่างแล้วมันมีปีกด้วยไงวะ
ไอ้ยุบ ยุบยุบ เปิดเสาตะแมนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปุ้ม ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงเคยเหี้ยเอาเรื่องเลยกูซื้อ โอ้ยลูกนี้กูซื้อตัวนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยไม่คนได้เลย
เฮ้ยคุณสตาร์ มาแล้วคุณสตาร์โอ
ไอ้เหี้ยจิว
้
โอเลเห็นชินตู โอ้โหไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยสตาร์แตก
โอ้ ไม่มีใครมาแกล้งกูไม่ใช่มึงใช่ไหม
หามเด้าหามเด้า
แล้วเมื่อกี้มึงแกล้งกูป่ะหรือไม่ใช่วะ
ไม่ได้ไม่ใช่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 มึงมาสิวะไอ้เหี้ยไอแมน
คุยมันจะตายหมดข้างบนมาดิ
โอ้ยแย่แล้ว
โอ้ กูโดนหากูเหยียงไอ้เหี้ย จิ้ว
ฝั่งมัน
ย่อล่างแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเย็ดแม่งอยากรู้อ่ะ
เฮียเราเล่นกับบอทเว้ย
ข้องใจ เยี่ยบอลโหดจังอ่ะ
โอ้ยไอ้เฮีย skill ไม่โดนเนี่ย
อู้เขาไปหมดเลยเขา
ไอ้เฮียลาดกูไอ้แมนลาดกู
ไปหมดเลยเขาไปหมดเอาปะโบะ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 ปะ
ไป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 
อุ้ยไอ้เย็ดแม่งจะอยู่
วิ่งวิ่งวิ่งโง่ๆอย่างเงี้ยไอ้เฮียใช่เลย
เห็นเชน ว้าว
ไอ้เหี้ยแม่งเหยียบพื้น
โย่
เฮ้ยหำดำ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 
ไม่ใหญ่ยุบเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมตัวกูเล็กลงอ่ะ เฮ้ยจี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 พ่อมึงไอ้ฮะจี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 
ทำอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งแปลงร่างอยู่ได้เลยเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งโคตรสุดตีนอ่ะไอ้เหี้ยยุบมาดิ
ลำแสง M79 ดิสัตว์
ยุบ ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวดู เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยเฮนชินเฮนชินตูมเฮนชินเออ
โอ้ ย ขอคิว
โอ้ย
เหยียบทีพ่อมึงตาย
เห็นเมื่อกี้ป่ะไอ้เหี้ยคุย
เฮ้ย เฮ้ย มันเหนื่อยกูได้ เอาอีกไม่โดน
เหี้ยไม่เอาได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยติมทำไม่ได้อะ
ฮะ
เต็มติทำไม่ได้วะ
ปล่อยลำแสง M78
โอ้ไอ้เฟียนติมันเหมือนคาราสึเต็มกูเลยอะพี่
ช่วยกูทีช่วยกูที
มันเหมือนคาราสึเลยอะพี่เอาปะ
อย่าให้คลิปตัวนี้เสียเปล่า
ไม่อันติมันเหมือนคาราสึเลยพี่พอมันปล่อยแมลงพอครบเวลามันฟื้นเลือดไว้พี่
เอาไปดิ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 
ไหวปะ
ไม่น่าไหว
ถ้าตัวใหญ่แล้วมันจะเพิ่มเลือดให้กูปะ
ไม่น่าไหว ไอ้เหี้ยมันเครื่องอุ้ยหิน
อุ้ยนี่ใครเปิด skill อ่ะ อู้ตาหลอดยิงนี้ได้เลยเหรอวะ
เฮ้ยหำดำหำดำ
เฮ้ย ทำไอ้เหี้ย
ดำไม่ดำว้ายโวน
เฮ้ยเยอะไอ้ยุบโคตรเยอะเลย ไอ้เหี้ยยุบกูโดนว่ะเพื่อน ไม่นะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
กูตาย
เดดพรุนเดดพรุนเดดพรุน
ลาโก
โอ้
กูชีพ ไอ้เหี้ยยุบ
ฟื้นจากความตาย
แล้วก็ตายอีกแล้ว แต่มึงก็โหดได้แค่นี้แหละมึงทำได้แค่นี้แหละพวกมึงอะไรประโยชน์
ยืดแม่โอ้โหอุลตร้าแมน
อ๋อกูตาย
ไอ้เหี้ยเดินติดหินอีกเว้ย
ใคร มึงเหรอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำไมมันไอ้เหี้ยเวนอมมันไม่ตายวะเมื่อกี้กูฆ่ามันแล้วไม่ใช่เหรอวะไอ้สัตว์
มันมีพาสซีฟไง
คุย สวัสดี กูขอโทษไม่มีแค่หรอกครับพี่ขอโทษ
ทำไมมันตั้งติ๊กให้กูไปฟาร์มป่าวะกูรู้แล้ว
เฮ้ย เหี้ยสู้ฮักไม่ได้ไหมฮักมันโหดจังวะเหี้ยเกินไปอ่ะ
ฮักอายหลาย
ตูมไอ้เหี้ยกูตัวใหญ่เท่าควายมันยังชนะกูเลยอ่ะยุคไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่แล้ว
สัตว์ไอ้สัตว์เดดพูไอ้เหี้ย
กูตาย กูตาย
คุยเดดพู
ไอ้เหี้ยยุคกูตาย
ตายซะเนี่ยฮอก
ไอ้มึงแก๊งบนหน่อยด
ไปอิยู่
ไอ้เหี้ยมันแอนแนมันนิ่มอย่างวะ
แอนตูดแมนเฮ้ยโอ้ เอ้ยมาดิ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 
คือมันย่อล่างแล้วมันได้อะไรอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะ
มาดิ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 
ย่อล่างแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มาดิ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 
เอ้ยจิ้ว
เฮ้ยหำดำหำดำ ดำไม่ดำ
โอ้โห เหียไก่ดำไม่ดำ <laughs> ไอ้เหี้ยมันปาหินน่ะเย็นแม่
เวนอม
โอเลซันโจ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวฮัก ฮักฮัก
ไอ้เหี้ยพ่อมึงยังไม่ตายเลยสัตว์กูแบบ
ช่วยกูที เอากูทำป่วยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้านะกูเข้าป้อมนะได้ เดี๋ยวกูเข้ากูแปลงร่างเลยพี่
ไปเลยไปเลย
โอเลเฮนชินตูม
ไหนไหนไหน
ตีไงคนพ่อคนใหญ่เลยไอ้สัตว์เรือตายแล้ว
โอ้ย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 กูลาก่อน
กูลืมไปว่าตัวใหญ่มันได้มันไม่มี skill กระโดดไอ้เหี้ยกูกด skill ดึกไปแม่งเหยียบ พี่ เพื่อนเราตาย
ปล่อยแม่งปล่อยแม่ง
ตาโหลด เหี้ยไม่ตายด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ตาโหลดไอซ์แมน
ไอซ์แมน
โอมาวะนันนันดาโอเลวะไอซ์แมน
โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ยโย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงโดนคุย
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาดิ
โอ้ยโอ้ย
เฮนชิน
ควายโง่ไอ้เหี้ยฮักไอ้ควายแพ้ทอ
เอามันคือเอามันไม่คืนชีพวะ
มันคืนไปแล้วเว้ยแล้วมันก็ตายเว้ย
เฮียโยกูตัวใหญ่ๆอ่ะดูดิ
ไหนวะ
เหี้ยอย่างเหี้ย
เข้าไปกูทำลายป้อมอีกฝ่าย
เว้ยที่ผายแล้วยุบกูกำลังจะแย่ว่ะเพื่อน
จูยู
วิชาย่อล่าง
ย่อล่างทำอะไรได้เนี่ย
มันไม่รู้มันเหมือนมันวิ่งเร็วขึ้นนะความรู้สึกส่วนตัวโอ้ไอ้เหี้ยมันไดหลังตบไม่ใช่บอดไรสัตว์
โอมารู
ยูไอ้บ้ายูไอ้พายยูอูมันจะอะไรอ่ะอูมาดูลาตูม
เดพูเดพุน
บม
ไอ้สัตว์
ย่อย่
เดพูแตก
อย่อ
อย่างนี้ไอ้น้อง
โอ้ยอย่าทำกูไอ้สัตว์เลย
หำดำหำดำดำไม่ดำ
ไอ้เหี้ยโดนเคว้งกันตายเหี้ยคนโง่เลย กูรู้สึกว่าฮักเป็นโกงพวกกลางฮักมันโกงมากไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึง
แม่งจับเคว้ง
ฮัก300ดูดิ
เดี๋ยว
ทรงผม300เลยสปาร์ตัน
ไอ้เหี้ยคืออันติมันเปลี่ยนได้เหรอวะตอนอยู่ในร่างเล็ก
โอ้ ไอ้เหี้ยใครโดนเคลี้ยงเนี่ย
เฮ้ยเห็นชินตูมไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้ควายเอ้ย
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
ไอ้สัตว์ โอ้ บัดเดียวพ่อมึงตาย ใส่เพลงพันๆให้กูที
คนบ้าน
ไอ้เหี้ยว่าพ่อ ไอ้เหี้ยแต่ร่างใหญ่มันต่อยช้ามากมึงเห็นปะก่อนมันจะต่อยเหี้ยเว้ย
เอ้ยเสิร์เถอะ
เฮ้ยไม่ไหวอยู่
ไหว ตีดิ
เย็ดแป้งเซอร์เทอร์จะใหญ่สักแค่จะใหญ่สักแค่ไหนวะไอ้ดี
โอ้ ย ตีได้สู้ได้สู้ได้เนี่ยสู้ได้เออ
อุ้ย ไหวจริงเหรอวะ
ไหวดิ
โอ้มัน ฟันแรงมาก
เลือดมันไวกว่าเราอีก
ตีแน่
ไอ้ควายไอ้แมนยืนทำส้นตีนอะไรอยู่
จิ้ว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  กูยืนยิงอยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ยชิน
ไอ้แมนไอ้ควายเอ้ย
มึงดูหมัดกว่ากูจะสวิง
มันลากมามันลากมา
ลากใครใครลากมา
มันอะ
ตีดิไอ้เหี้ย
เร็วๆดิกูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว ปล่อยแม่งตรงนี้แหละเหี้ยเดี๋ยวกูตาย
บ้ามันปล่อย เฮ้ยมันเห็น ไปแล้ว
ย่อย่อ แตก สัตว์เดดพูลไอ้เหี้ยเดดพูล
สู้ไม่ได้เหี้ยเย็นแม่งตัว
สู้ความบึงบ้าง
เฮ้ยแล้วทำไมมันเป็นเดินข้างบนล่ะ
ก็กูปล่อยตรงข้างบนน่ะ
หรอ ไอ้เหี้ยไอรอนแมน
ไอ้เหี้ยนี่มันเฮลบิงเกอร์ไอ้สัส
วัยรุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาปะ ไอ้ควยหักเย็ดเป็ดพ่อมึงจะใหญ่พ่อมึงใหญ่อย่างไหนวะเย็ดแม่งอยากรู้ว่ะไอ้เหี้ยมึงอย่าเหวี่ยงกูดิ เฮ้ยเฮนเชน
ย่อ
ตีโอ้ยไอ้เหี้ยกูชอบร่างใหญ่มากอะแม่งได้ใจกูอ๋อ
มึง
กูไหวตาย
เร็วเร็วเร็วโลซานกูจะตายแล้วดู
โลซานไหนว่าไอ้เหี้ยขนม
เนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
ไอ้ควาย .a ดต้า
อันนั้นมันโลชานไม่ใช่หรอ
โลซานขนม
เออขนมอร่อย อร่อยแบบไม่รู้เหี้ยไปแดก ไอ้เหี้ยแล้วในป่าที่มันเป็นบัฟสีฟ้านี่คืออะไรวะเอ้ยช่วยเพื่อนก่อนสิ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โอเลเฮนชิน ไม่ไง
มึงเห็นชินคนเดียวไม่ได้นะ
อ๋อ
สัตว์เดดพุนเดดพุน
เพื่อนมาเพื่อนมา
เข้าเดีย
โอ้โหเพื่อนเราแรงมากที่คือที่ปะ
มีตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอรอนแมนทำอะไรสักอย่าง คุณสตาร์
โอ้ยเหี้ย สตาร์กะโหลกไอ้สัตว์
โอ้ยแรงอยู่แล้วมึงดูดิเหี้ย อ้าวแล้วเธอกูไปไหนแล้วอะ
ตายแล้ว ตายไปพร้อมกับดาวไอ้สัตว์ แล้วมึงทำควยเนี่ยสตาร์
โอ้ สตาร์กเป็นกระตากไอ้เหี้ยสตาร์กแดกไก่
สตาร์
หรือว่าเวลกูน้อยกูไม่ได้ฟาร์มไว้เหี้ยกูบวกเยอะไปอุ้ย
กูไม่ได้ฟาร์มเลย
เออใช่แล้วยุคมึงกับกูเวลไม่ตันไฟตรงข้ามก็เวลตันแล้วไอ้เหี้ย
หำดำหำดำ ดำไม่ดำ
ยัง ไงดี ยังไงดี ยังไงดี ตบหัวพ่อมึง
เอ้ยผมเป็นไอ้เหี้ยนี่เล่นไม่เป็น
ไอ้เหี้ย เก็บ
อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ไอ้หน้าหี นี่ไงสัตว์ตกเกียน
เก็บแตก ไอ้เหี้ยตัวเล็กมันทำอะไรได้วะเย็ดแม่งอยากรู้วะ
ได้ตังค์ไงนี่ไง เสือดำไอ้สัตว์ ตีเสือดำ
คือกูงงอ่ะตัวใหญ่มีสตันแต่ตัวเล็กมันได้ให้อะไรเราอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ หำดำ
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว
ได้พูดได้พูด ไอ้เหี้ยได้พูกากสัตว์
เข้ามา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 
ไป
เฮ้ยโอเล่ เฮนชิน ไอ้ฟี่ตัวหลัง
หำดำตาย
ตัวหลัง ไอ้เหี้ยหาเกียร์แป้งพ่อ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โอ้พ่อมึงอย่าเคลี้ยงกู
เฮ้ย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  เล่นเป็นเปล่าน้องเล่นเป็นเปล่า
เฮ้ยรอเดี๋ยวกูเฮนชิน
โอ้
รอเลย ไอ้เหี้ยกูลืมดูป้อมกู
เห็นป้อมมึงเห็นป้อมบนไหมเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูลืมดูป้อมกูขอโทษ
เอ๋สตาร์ห้าวอ่ะ
เฮ้ยกูจำได้แล้วมดมันชื่ออะไรแอนไปเลยแอนโทนี
ไอ้ทุนี่
โอ้
มึงไปเรียกเดอะวอปมาดิ
เหี้ยเมี
เรียกเมียมา
ยจ๋า ไอ้บัฟแดงๆคืออะไรวะพี่มันคืออะไรวะ
จะถามกูสิ
ไอ้เหี้ย มึงเล่นเปล่าไม่ใช่หรอโอ้ยอ๋อมันมีความสามารถโอ้ดูดิกูวิ่งไว้กูเป็นแฟลชแอร์เบเรียเลน
ไม่รู้ เหี้ยกูเลย สัตว์คนละเกม
คนละเด็ก
คนละจักรวาลคนละค่าย
คนละค่าย แอร์เบเรียเลน
หำดำตีหำดำ
and the fastest man alive
โอ้
เฮ้ย
โหกูตาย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 
เฮ้ยฟี่โซเทอร์เกิดโซเทอร์เกิดฟี่
ช่วยกูก่อนเซอร์เตอร์เฮียหน่อย
มึงอยู่ไหน
หำดำ ดำไม่ดำ
ไม่รู
โอ้
้
ไอ้สัส
โอเลเฮนชิน พ่อ
รัก เดพูเดพูเดพู อย่ารักอย่ารัก
ลัดก่อน ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เฮนชิน โอ้ เฮนชิน
มึงจะล้าหนาพ่อมึงสัส
กูไม่รู้ อย่าย่อล่างย่อล่างก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกูโดน
ไอ้เชี่ยกู
ไปเลย ไปเลยจ้าแต่ลุมสี่สัตว์มาทีละคนดิเหี้ย
ลืมออกของฟาร์มด้วยประเด็น
โอเลเฮนชินตีไง โอ้ยสู้ไม่ได้ เฮ้ยจิ้ว
ไอ้มันปล่อยเขากูเนี่ยมาวิน
เฮ้ยอะไรตีไงตีไง
ไอ้มันตัวจิ๋ว
เดี๋ยวโอเลเฮนชินโอเลเฮนชิน ยา
ไอ้จิมไอ้สัตว์
เฮนชิน ตีไง
ทำไมเลือดเด้งวะ
เฮนชินอันติก็แบบคาราสึไงไอ้เหี้ยจบเกมแล้วเอ้ยพอปลดอันติอันเรื่องก็เด้ง
แค่
เหี้ย
ไอ้ดวงไอ้ควายดวงคิดดีอดหวัง
มึงยังเห็นกูอีกแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเห็นกูอีกแล้วไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยมาวิน
ว่าไง
เวนอมนี่มันปรสิตนี่เว้ย
ใช่
มือแม่งอะยุกันนะ
ไอ้เหี้ยเอาเหี้ยชิบหาย ไอ้ยุบเกมกูค้าง
ไอ้เย้ย
ไอ้เหี้ยออกเข้าไป
โอ้ยชิบหายแล้ว
ตัวมึงอยู่ไหนอ่ะ
เร็ว
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยเย็ดแม่เหี้ยเอาอ่ะเกมยิง
ไอ ฮิโตริอา
อ้าพี่โจนี่ได้เจจ้าลลีนาคิมิ
ช่วยกูทีไอ้ทีม
นายนายแย่หรือยังมี กูกำลังเข้าเกมเพื่อนโอ้ย
ทีม
ไอ้เหี้ยเข้าเกมไม่ได้
ทีม
กูกำลังเข้ามึงใจเย็นสิ
กูตีขี้ตีเฮียนี่มึงไปไหนกันวะ
ไอ้เหี้ยมันไม่โหลดอ่ะ
โอ้ไอ้เฮียตัดเพราะโง่จริง ไอ้สัตว์ยีตีจนเซอร์เตอร์เรื่องครึ่งหลอดยังไม่มีคนมาสักคนเฮีย
ไอ้เหี้ยถ้ากูเข้าเกมไม่ได้มันอยู่ป้ายมาเวลอ่ะไอ้เหี้ยยุ ไม่อยากให้กูเข้า อ๋อใช่เกมที่นี่กูจำได้แล้วที่เราตอนนั้นเล่นกันบอกว่า
โอ้ไม่ไหวอะไรอ่ะ
ที่กูเล่นแล้วบอกว่าใครหลุดจากเกมเลยมันต้องรอเล่นรอบหน้าเลยเว้ยเกมนี้เนี่ย ไอ้ยุกูเข้าไม่ได้อ่ะยุ
เอ้าชิบหายแล้ว
เพราะว่ากูจำได้ตอนนั้นกูเล่นกับไอ้เคียชวนมันบอกว่าอะไรนะถ้าเกมหลุดแล้วมันต้องรอเลยอ่ะเล่นรอบหน้าเลย
เข้าได้เข้าได้ต้องเข้าได้
มึงดูดิไอ้เคียมันค้างหน้ามา
มึงคือความหวังของกูนะป่ะ โอ้โหไอ้ เฮียแล้วโทรมาตอนบวกด้วยนะไอ้ควย
ไอ้เหี้ยยูเข้าไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยแป้ง
ไอ้พวกส้นตีนนี่มึงไม่ตีเซอร์เตอร์วะ
เหี้ยยูนี่จบเกมนี้กูเล่นด้วยเร็ว
เข้าได้
เข้าไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้
ก็ไอ้เหี้ยก็เข้าไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
วายว้า เข้าดีเข้าเกมมึงเข้าอยู่เนี่ย
เข้าอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่
นี่มึงเดินอยู่เนี่ย
ไม่ได้เดินดิ
แล้วมึงไหนวะ
เข้าไปในเกมเลย ไอ้กูเดินแล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วอยู่เข้าแล้ว
มึงอยู่ข้างล่างเนี่ย
เออกูมาแล้วโอ้ยเหี้ยกูอยู่ตรงไหนไอ้สัตว์ยา
ไอ้เชี่ยช่วยมันช่วยมันช่วยมึง
เฮ้ยไอ้กูกลับมาแล้วที่กูกลับมาแล้ว
สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยใครพาตัวกูไม่ตายเนี่ย
ยังไม่ตายนี่
เฮ้ย โอเลเฮนชิน
โอ้ โห โอ้ตายไปเลย
เฮนชิน
ฆ่ามัน
เหี้ยไปไหนล่ะไอ้สัตว์
ชนะ 100%
โอ้ย โอ้ยสัตว์มึงเคยตายไหมไอ้เหี้ยโอ้ดูเธอโอเลเฮนชิน ไอ้ไง
ไรทีมฐาน
เหี้ยตัวแม่งใหญ่สัตว์เลยเหี้ย
ไอ้ที่ฮักโดนกระทืบ โอ้
เฮ้ยโอเลเฮนชินกูได้ป้อมอยู่กูแทงป้อมอยู่ไอ้สัตว์เฮนชิน กูตาย หรือเปล่าอุ้ยชนะวะไอ้เหี้ยยู
ได้ลงคลิปแล้วโอ้ย
ไอ้เหี้ยแต่คลิปรอบนี้นี่หาแบบหาสัตว์ไอ้เหี้ย
ที่แม่งหลุดไอ้สัส ไอ้กูหลุดทั้งเกมหลุดทั้งคอส้นตีน
แต่แม่ง ไอ้เหี้ยแต่แม่งหาไอ้เหี้ยแอนแมนนี่หาแต่ ไอ้เหี้ยชอบไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ามึงลงคลิปแล้วมึงเอาสาวอุลตร้าแมนให้กู